อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับการเปิดโรงเกลือนะครับ skin ของ Atlas นะครับจากกลผลาญนรกนะครับก็ตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับต้องนับดาวไปด้วยนะครับดาวเจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะครับทำไมต้องนับดาวเพราะว่าดาวมันก็ เป็นสิ่งที่เราใช้เพชรซื้อมานะครับนะตีเป็นเพชรไปแล้วกันจะได้แบบดูยอดแบบ คือได้ดูยอดที่มันเป็นยอดเป๊ะๆนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยครับ <coughs> โอ้ไอไอไอ เราจะมาสุ่มกันเลยนะครับว่ามันจะข้ามให้เราสักกี่ตู้นะครับ อ่ะพี่จะใช้เวลาแบบ ไม่นานไม่นานตู้แรกไปแล้วนะครับ คือทำไมต้องให้ดูวงล้อตรงนี้เพราะว่ามันจะ อย่างน้อยเนี่ยมันจะ ทำให้เราเห็นว่าเราข้ามเท่าไหร่นะครับสามแล้วยังไม่ข้ามเลย สี่นะครับ เรียบร้อยครับเหมาหรือเปล่าครับเหมาฮะ ตู้แรกครับเหมาแล้วนะครับอ่ะใช้ดาวด้วยผลึกออโรรานะครับ นะตู้แรกเหมาไปก่อนเลยครับได้กรอบงองแงงมาครับตู้ที่สองครับ โอ้ จุกอยู่เหมือนกันนะ สามแล้วครับ สี่ครับน่าจะเหมาเหมือนกันนะตู้ที่สอง เรียบร้อย สองตู้ติดเลยว่ะ ก็ได้โปโปมาไวเลย ดีนะได้ไวอ่ะเพราะว่ามันจะลดไอ้นี่ไปได้เยอะ หนึ่งตู้ สองตู้ มาดูตู้ที่สามกันบ้างครับโหใช้จ่ายครบร้อยแล้วนะ โอ้ ชิ้นส่วนนะฮะมีชิปเยอะชิบหายครับอ่ามาแล้วข้ามไปหนึ่งนะฮะ <coughs> ข้ามไปไปหนึ่งตู้นะครับเราเพิ่งใช้ไปหกร้อยกว่าเพชรนะครับจริงๆมัน มันเพราะว่ารอบนี้เรามีดาวเยอะนะ สอง เฮ้ย ข้ามเพียบเลย เมื่อกี้ข้ามเพียบเลยเมื่อกี้ข้ามเพียบเลยหนึ่งและสองเลยข้ามมาเยอะมากเลยครับ ก็ตู้ที่สี่ผ่านไปนะครับ ตู้เมื่อกี้เนี่ยข้ามเยอะมากๆนะครับมาดูตู้ที่ห้ากันบ้างครับ อ่าหนึ่งแล้ว สองแล้ว สามแล้ว สี่ครับโอ้ตู้นี้ไม่ข้ามเลย ห้านะครับมาดูครับเผื่อฟุกได้เลยถ้าคือได้เลยก็คือจบเลยตรงนี้ครับ เสียน้อยเลยล่ะมามาไม่เอาดิกกี้ไม่เอาโอ้โห โอเค very good นะครับเสียไปพันเก้านิดๆแล้วนะรวมดาวด้วยก็โอ้สองพันกว่าเหมือนกันครับมา ตู้สุดท้ายครับ อย่าแต่อย่างน้อยมันข้ามไปหลายอันอยู่ครับเมื่อกี้ข้ามไปประมาณสี่ห้าอันได้ เย่ ได้แอตลาสมาครับ อ่ะ ตู้สุดท้ายเหมาเลยครับ แล้วก็ได้ สามพัน นะครับ เราไปรับมาเพื่อที่จะสุ่มฟรีนะครับ อ่ะ ใช้ตั๋วฟรี น่าจะโดนเยอะอยู่ครับ น่าจะโดนเยอะอยู่ At last I am complete โคตรเท่เลยวะ ตอนแรกพี่คิดว่าเป็นกล็อกนะครับ ก็เป็น skin ของ Atlas นะครับ ได้มาแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรให้เราสุ่มนะ เพราะว่าเรามีหมดแล้วนะครับ ก็ลบนะครับ ลบก่อนเลยนะครับ ลบ สี่ สอง นะครับ หก เก้า นะครับ สาม ก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เพชรนะครับ ก็หนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ก็ยังน้อยน้อยไปเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าข้ามไปหลายตู้อยู่เหมือนกันนะ ข้ามไปประมาณ ห้า หรือ หก นะครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้นี้แล้วกันนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ